Côte d'Ivoire.
เดบัวนะครับ
ออลิเวีย
โอลิเวีย ยาเซ่คนนี้ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม performance ในรอบต่างๆของเธอโดยเฉพาะ preliminary นั้นโดดเด่นมาก
เธอทำธุรกิจบริษัทที่ปรึกษานะคะ แล้วก็เธอต่อต้านการที่ผู้หญิงเปลี่ยนแปลงสีผิวของตัวเองค่ะ เห็นไหมคะว่าสวยได้นะคะในทุกสีผิวเลย เจิดจรัสมากวันนี้ค่ะ
ใช่ครับผม
Côte d'Ivoire
Côte d'Ivoire.
คอตเดบัวนะครับ สาวงามตัวเต็งจากแอฟริกา
ออลิเวียค่ะ
เรียกได้ว่าทุกรอบเธอมี performance ที่เป็นที่จับตามองของแฟนนางงามนะครับผม
นี่คือ Top 12 ของคุณนะคะในชุดราตรีสุดตระการตา และจาก 12 คนนะคะจะ